สวัสดีครับ เราอยู่ใน Mazda 3 ครับตัวนี้ติดตั้ง RAM 3 ROM 32 ครับ DSP นะครับ รองรับ 5G นะครับ ใส่ซิมได้นะครับ มีระบบเสียง DSP นะครับ ตัวนี้ติดตั้งกล้องถอยให้ลูกค้าด้วยนะครับ ภาพจะตัดไปที่กล้องถอยอัตโนมัติเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ แล้วก็ control พวงมาลัยนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ภาพและเสียงดีมากครับ วันนี้เราลงเป็น YouTube ดำนะครับ ไม่มีโฆษณานะครับ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ สามารถ รับชมได้โดยไม่ต้อง รำคาญกับตัวโฆษณานะครับ ตัวนี้เสียงดีมากครับ ต้องมาลองครับ นะครับ รองรับ 5G นะครับ ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi กับ Hotspot ที่เป็น 5G ได้นะครับ อย่าง iPhone หรือว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่ปล่อย Hotspot เป็น 5G นะครับ ถ้า Android รุ่นเก่าเนี่ยก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับ มาดูกล้องถอยทีครับ เรียบร้อยครับผม